ในบทนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องการคั่วกาแฟ หลังจากที่เราได้กาแฟสารหรือ green bean แล้วก่อนที่เราจะชงกาแฟเราจะต้องนำกาแฟเนี่ยมาคั่ว เพื่อให้ได้การสกัดที่ดีขึ้นนะคะ ขั้นตอนการคั่วกาแฟเนี่ยจะเป็นขั้นตอนที่พัฒนากลิ่นและรสชาติของเมล็ดกาแฟ เดิมเนี่ยเราใช้กระทะในการคั่วกาแฟ แต่ในปัจจุบันเนี่ยได้มีการนำเครื่องคั่วกาแฟอัตโนมัติมาใช้งาน เพื่อที่จะสามารถควบคุมอุณหภูมิให้ได้สม่ำเสมอมากยิ่งขึ้น กาแฟที่ได้ก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ช่วยลดระยะเวลาในการคั่วลงด้วยค่ะ การคั่วกาแฟนะคะก็จะเป็นการเพิ่มอุณหภูมิที่ใช้ในการคั่วให้ขึ้นสูงถึง สองร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียส ซึ่งในระหว่างการคั่วเมล็ดกาแฟนี้ เมื่ออุณหภูมิของการคั่วเนี่ยขึ้นไปถึง หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสเนี่ยน้ำที่อยู่ภายในเมล็ดกาแฟเนี่ยจะเกิดการระเหยออกจากเมล็ดกาแฟทำให้โครงสร้างของเมล็ดกาแฟเนี่ยกลายเป็นรูพรุน หลังจากนั้นก็จะเกิดปฏิกิริยาไพโรไลซิสซึ่งปฏิกิริยาไพโรไลซิสนี้นะคะ จะเป็นปฏิกิริยาที่สลายอินทรีย์สารในเมล็ดกาแฟ คาร์โบไฮเดรตภายในเมล็ดกาแฟเนี่ยจะถูกสลายตัวกลายเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในรูพรุนของเมล็ดกาแฟเนี่ยจะทำให้เมล็ดกาแฟขยายตัวขึ้นเป็นสองเท่า หลังจากการสะสมแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ภายในเมล็ดกาแฟจนถึงระยะหนึ่ง เมล็ดกาแฟเนี่ยก็จะเกิดการปะทุและปริแตกออกหรือที่เราเรียกว่า cracking นะคะ ซึ่งในขั้นตอนการ cracking เนี้ยก็จะทำให้เมล็ดกาแฟปลดปล่อยสารระเหยที่มีกลิ่นหอมออกมาค่ะ ระหว่างการคั่วกาแฟปฏิกิริยาต่างๆเนี่ยจะเกิดขึ้นภายในเมล็ดกาแฟ ยกตัวอย่างเช่น ปฏิกิริยา caramelization และก็ปฏิกิริยาเมลลาด ซึ่งสองปฏิกิริยาเนี้ยจะทำให้เมล็ดกาแฟเนี่ยเปลี่ยนกลายเป็นสีน้ำตาล นอกจากนั้นโปรตีนแล้วก็กรดออร์แกนิกเนี่ยก็จะแปรสภาพกลายเป็นรสชาติของเมล็ดกาแฟ ส่วนคาร์โบไฮเดรตกับไขมันก็จะกลายเป็นสารหอมระเหยที่เราได้กลิ่นในเมล็ดกาแฟนั่นเองค่ะ การแปรสภาพของเมล็ดกาแฟเป็นกลิ่นและรสชาติของกาแฟนะคะ ก็เหมือนกับการทำไวน์ค่ะ ขึ้นอยู่ที่วิธีการคั่ว ถ้าเราคั่วนานใช้อุณหภูมิสูง รสชาติของกาแฟที่ได้เนี่ยก็จะมีความหวานแล้วก็มีกลิ่นไหม้ มีความเข้มข้นค่ะ แต่ถ้าเราใช้อุณหภูมิต่ำเวลาน้อยๆ รสชาติของกาแฟที่ได้เนี่ยก็จะได้กลิ่นพันไม้ แล้วก็มีกลิ่นของผลไม้ค่ะ ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งในระหว่างการคั่วกาแฟเนี่ยจะต้องมีเจ้าหน้าที่ที่คอยควบคุมคุณภาพของเมล็ดกาแฟ คอยชิมแล้วก็คอยดมกลิ่นของเมล็ดกาแฟ เพื่อที่จะทำให้เมล็ดกาแฟที่ได้เนี่ยมีคุณภาพที่สม่ำเสมอตรงตามความต้องการค่ะ สีของเมล็ดกาแฟนะคะ ก็จะแปรผันไปตามระยะเวลาที่ใช้ในการคั่วกับอุณหภูมิที่ใช้ในการคั่วค่ะ การคั่วแบบอ่อนหรือ light roast นะคะ จะเป็นการคั่วที่อุณหภูมิ สองร้อย องศาเซลเซียส เป็นระยะเวลา ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ กาแฟที่คั่วด้วยการคั่วแบบอ่อนนี้นะคะ จะมีสีเหลืองอ่อนจนถึงสีเหลืองเข้มค่ะ และเนื่องด้วยอุณหภูมิที่ใช้ในการคั่วเนี่ยเป็นอุณหภูมิต่ำนะคะ จึงทำให้สารอินทรีย์ในเมล็ดกาแฟเนี่ยค่ะ ยังไม่สลายตัวจึงมีความเปรี้ยวมากค่ะ กาแฟที่นิยมคั่วโดยการคั่วแบบอ่อนนี้นะคะ มีหลายแบบเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Hub City Roast นะคะ Cinnamon Roast แล้วก็ New England Roast ค่ะ การคั่วแบบปานกลางหรือ Medium Roast นะคะ จะเป็นการคั่วกาแฟที่อุณหภูมิ สองร้อยถึงสองร้อยสามสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบเอ็ดถึงสิบห้า นาทีค่ะ เมล็ดกาแฟที่คั่วที่อุณหภูมินี้นะคะ จะมีสีเหลืองเข้มจนถึงสีน้ำตาลอ่อนค่ะ และรสชาติกาแฟที่ได้เนี่ยจะมีรสชาติหวานแล้วก็เปรี้ยวเล็กน้อยค่ะ เมล็ดกาแฟที่นิยมคั่วโดยใช้อุณหภูมิปานกลางนี้นะคะ มีหลายแบบค่ะ อย่างเช่น Brown Roast City Roast แล้วก็ Light Roast ค่ะ การคั่วแบบเข้มนะคะ หรือ Venice Roast นะคะ จะเป็นการคั่วที่อุณหภูมิ สองร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบสี่ถึงสิบหก นาทีค่ะ เมล็ดกาแฟที่คั่วได้จะมีสีน้ำตาลเข้ม แล้วก็มีน้ำมันเคลือบที่ผิวของเมล็ดกาแฟ รสชาติของเมล็ดกาแฟจะมีความขม แล้วก็มีกลิ่นไหม้เล็กน้อยค่ะ การคั่วแบบเข้มนี้มีหลายแบบค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Full City แล้วก็ Light French ค่ะ